ลำน้ำมูลไหลเชื่อมโยง
สิบปีล้ำซาวปีล้ำจั่งเห็นความพยายามหวัง เขาคนเราจั่งเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว เป็นคำพังเพิงเพยชาวอีสานครับผม ขอกราบสวัสดีเด้อครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมบ่าวทองใบครับผม ขอต้อนรับเข้าช่องบ่าวทองใบ channel ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเกลือไก่ให้ FC ได้เบิ่งเหมือนเดิมครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนให้บ่าวทองใบ channel ครับ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยครับ มาเกลือไก่หรือมาให้อาหารไก่กับบ่าวทองใบครับผม
เที่ยวแสนเที่ยวแสนสุขสันต์แห่เทียนพรรษาอุรานั้นสุขมากเหลือ สัญญาคงมัน ไม่มีวันเบื่อ เสียงเครือแววหวานปีนี้ ชาน ปล่อยให้พี่คอยใจเลื่อนลอยเปลี่ยวเดียวได้ เที่ยวข้างกายปีนี้ ขาดคนดีพี่แสนเศร้าใจ ธรรมชาติยังสวยสดใส
สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับผม มาเกลือไก่คือเก่าแล้วครับผมมาให้อาหารไก่คือเก่าครับผม ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC ที่เข้ามา เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวทองใบ channel ครับผม ขอบคุณมากๆครับ มาเกลือไก่มาให้อาหารไก่เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้เวลากับเอาละครับสิบเจ็ดนาฬิกาครับผมเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาครับมาเกลือไก่นำกันครับผม
น้ำตกบักเตวเกี่ยวแขนเที่ยวแสนสุขสันต์ แห่เทียนพรรษาอุรานั้นสุขมากเหลือ สัญญาคงมันจะรักกัน ลำน้ำมูลไหลเชื่อมโยงลำน้ำโขง ชื่อเสียงโด่งเด่นโค้งสีปูนมูลสีครามที่ผ่านริมฝั่งยังซึ้งตรึงใจทุกยามที่เคียงข้างคนงามเที่ยวไปตามถิ่นทั่วอุบลนอ ผาแต้มช่องเม็กเราเก๊กทาถ่ายรูปคู่ช่องตาอูช่องอ่านมาการดาบอกแสนละอ้อ แก่งสะพือสงกรานต์เบิกบานเคลียคลอแก่งลำนวลนอต่อแก่งตะนะไปหาดคู่เรือน้ำตกบักเตวเกี่ยวแขนเที่ยวแสนสุขสันต์ แห่เทียนพรรษาอุรานั้นสุขมากเหลือ สัญญาคงมันจะรักกันไม่มีวันเบื่อ เสียงเครือแววหวานปีนี้นงครานอยู่ไหน ปล่อยให้พี่คอยใจเลื่อนลอยเปลี่ยวเดียวได้ เที่ยวข้างกายปีนี้ขาดคนดีพี่แสนเศร้า ใจ ธรรมชาติยังสวยสดใสเหมือนเดิมสามวัย ผู้คนหลงไหลนักท่องเที่ยวไปหลากหลายเหลือล้น อยู่ในเหนือทองนวลน้องขวัญใจของพี่หากได้ยินเสียงนี้คนดีรีบกลับอุบล ที่ยังตั้งหน้าตั้งตารอคอยหน้ามน หัวใจ ร้อนรนเฝ้าคอยหน้ามนใจไม่เปลี่ยนแปลง น้ำตกบักเตียวเกี่ยวแขนเที่ยวแสนสุขสันต์ แห่เทียนพรรษาอุรานั้นสุขมากเหลือ สัญญาคงมันจะรักกันไม่มีวันเบื่อ เสียงเครือแววหวานปีนี้นงครานอยู่ไหน ปล่อยให้พี่คอยใจเลื่อนลอยเปลี่ยวเดียวได้ เที่ยวข้างกายปีนี้ขาดคนดีพี่แสนเศร้า ใจ ธรรมชาติยังสวยสดใสเหมือนเดิมสามวัย ผู้คนหลงไหลนักท่องเที่ยวไปหลากหลายเหลือล้น อยู่ในเนื้อทองนวลน้องขวัญใจของพี่หากได้ยินเสียงนี้คนดีรีบกลับอุบล พี่ยังตั้งหน้าตั้งตารอคอยหน้ามน หัวใจ ร้อนรนเฝ้าคอยหน้ามนใจไม่เปลี่ยนแปลง
สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวทองใบก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวทองใบ channel นำครับผม พามา ชม ที่ไก่หม่องไก่นอนเนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC ครับผม ที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณ ครับผม ไปแล้วครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่กับบ่าวทองใบ channel ขอบคุณมากๆนะครับ